พี่นะ <laughs> มาหม่องอันอู่เรือพี่น้อง อู่เรือชาวประมง เออ อู่เรือชาวประมง อยู่เบอร์ตายเนี่ย หม่องมาเก็บหอยพี่น้อง นี่แหละบ้านเมืองเขาเป็นจั่งซี้ เอาบรรยากาศให้ดู วันนี้จะไปเก็บหอยนางรมแล้วก็เมียบ้านจ้า มีใครเอ่ย แต้วแต้ว คุณสา เมลานี แล้วก็ลูกชาย สุดเลิฟ พี่น้องร้านอาหาร บรรยากาศครึ้มๆ เย็นจักหน่อย เย็นจักหน่อย นี่ล่ะเขาไปหาปลา เขาหาปลาแล้วมาจอดไว้นี่ ซุมเรือบ่หาปลาก็เรือส่วนตัว เรือใบ เรือใบ แล้วเขาขายพร้อมพี่น้อง มีหม่องขายปลาสดๆ แต่ราคานี่ต้องบ่ได้ บ่แม่นว่าสิมาถืกเด้พี่น้อง หม่องสดๆ อะ หม่องเขาหามาแพงคักก็เขาเอาไปแบบเขาซื้อกินเน่าๆ เด้ เขาเอาไป เขาใส่น้ำแข็งแม่นบ่ เขาเอาขึ้นมาใส่น้ำแข็ง มันสิบ่แพง ไปเอาไปตามห้างอะ ห่างจากบ้านนี่ 450 กิโล มันชื่อว่า ปัมปอล Restaurant de Port นี่ล่ะร้านอาหารที่มานั่งกิน อยู่ชั้นเทิงพุ้นไปนั่งกิน เป็นลักษณะนี้ อันนี้หม่องจอดจักรยานนี่ ขี่จักรยานมาก็ได้
Là-bas, il y a un pont pour descendre si tu veux.
ฮะ
Il y a un pont pour descendre.
อ๋อ d'accord. โอ้ย อยากมีจักลำเด้เนาะ เรือสิไปใส่เบ็ดกับคุณสา Ah oui, l'endroit pour descendre aussi. อันนี้ la manège ให้เด็กน้อยขี่ อันนี้ย่างนี่พี่น้อง ย่าง ย่าง ย่างถ่าน้ำลง ย่างถ่าน้ำลง สิไปเก็บหอยอีก อ๋อ ฝนเริ่มรินแล้ว มันมีสองหม่อง บ่ปิดปากมันเว้าบ่ได้ชัดเนาะ สังคมปิดปาก <laughs> สวมหน้ากากเข้าหากัน <laughs> บ่มีไผจริงใจให้ไผ <laughs> งานนี้ <laughs> เพราะว่าสวมหน้ากากทุกคน <laughs> อันนี้พี่น้อง บ้านเพิ่น บ้านเพิ่น เอาบรรยากาศบ้านเพิ่นมาให้เบิ่ง บ้านเพิ่นก็บ่คือบ้านโต อยู่บ้านเพิ่นก็คิดฮอดบ้านโตเนาะพี่น้อง จังว่าล่ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า บ่เคยเห็นก็อยากเห็น บ่เคยเป็นก็เป็นเนาะพี่น้อง <laughs> ป้าเรือนี่แหม เรือนี่คืองามแท้นี่ ปิดมิดชิดแท้ ปานเครื่องบินว่าเรือนี่ อ๋อ พี่น้องเบิ่งสายมัน มีฮอดเรือที่ว่านำเที่ยวไปเกาะพร้อม มีสองหม่องเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายก่อน ฝนสิฮำ ฝนจะริน ฮำโทรศัพท์ฝนรินแล้ว หม่องเอาปลาขึ้นอยู่สวนพุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเอาปลาขึ้น มางวดนั้นได้ไปเบิ่งเขาเอาปลาขึ้น เอาปลา เอาอีปูเนาะ อีปูเลสกา พะนะพี่น้อง พากันเว้าบ่เป็นเด้ว่าอีปูแมงมุมอะ <laughs> ภาษาฝรั่งเศส คันแปลเป็นไทยก็ชื่อว่าอีปูแมงมุมพี่น้อง เฮ้ย หอมหยัง หอมขนมแล้ว หิวข้าวแล้วบัดนี้ เป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็นี่จอดรถ ซุมเจ้าของท่าเรือ กับซุมมาย่างพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายหลาย เขามาเที่ยวทะเล โอ้ย ลมแรง ลมแรง โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ท้องฟ้าสีครึมๆ ฝนไปแล้ว สองพ่อลูก บายบายพี่น้อง จุ๊บๆ เด้อ คิดฮอดคิดถึงทุกผู้สู่คนนั่นล่ะ จุ๊บๆ โอ้ หม่องนี้หม่อง musée ที่เขาไปขึ้นไปเบิ่งนี่ อันนี้ขึ้นไปเบิ่งแล้วนี่ จ้างเขาไปผู้ละ 10 ยูโร นี่หม่องนี้ เขาสิให้เบิ่งว่าคนสมัยก่อนตกปลาจั่งใด ว่าสิบายบายแล้วแหม เอามาให้พี่น้องเบิ่งต่อ หม่องหั้นหม่องขายปลาสดๆ นะ เดี๋ยวสิพาข้ามไปส่วนนี้ก่อนพี่น้อง อันนี้ส่วนหนึ่ง นี่หม่องหนึ่ง นี่หม่องหนึ่งพี่น้อง มีสองฝั่ง เบิ่งธงชาติฝรั่งเศส มีสามสี แต่ว่าคล้ายสีเฮา สีไทย นี่หม่องหนึ่ง เป็นลักษณะนี้ มีสองหม่องให้จอด ซื้อจักลำไปใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คือสิเข้าท่า มาปีใหม่เอาผู้ละลำปีใหม่เฮา <laughs> โอเคเด้อพี่น้อง ไปอีหลีได้บัดนี้มันไปเล่นๆ <laughs> เอาเรือมาให้เบิ่ง <laughs> เรือมาให้เบิ่งท่าจอดเรือหาปลาของชื่อว่าปอมปนดอกไม้ใบนี้คืองามแท้ปะคือใบหูเสือแท้เนาะใบหูเสือสีม่วงบ่ห่วยคล้ายใบหูเสือเลย บายบาย จุ๊บจุ๊บ